สวัสดีนะครับ วันนี้พามาอยู่กันที่ร้าน Gmt Watch Maison นะครับ วันนี้เขามีงานของ Delugs นะครับ Delugs ก็เป็นแบรนด์สายนาฬิกาจากสิงคโปร์ที่ก็โด่งดังมาทั่วโลกเลยนะครับ แล้วก็สายของเขาเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจหลายอย่างมาก มีสายหลายแบบ มี stitching ที่สามารถเลือกได้ แล้วก็มีตัว clasp เนี่ยที่มีความพิเศษกันด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในนะครับว่าวันนี้มีอะไรที่สามารถทำที่นี่กันได้บ้าง เพราะว่าเขาสามารถ custom ที่นี่กันได้ด้วย แล้วก็วันนี้มีเจ้าของแบรนด์คุณเคนเนี่ยมากันด้วยนะครับ ด้านในครับไป เอานี้คนมาเยอะมากเลยนะฮะขอเดินมาทางนี้แล้วกัน คือเวลาที่เรามาเนาะที่ร้าน Gmt Watch Maison เนี่ยเขาก็จะมีเป็นโซนของ Delugs เลยตรงนี้นะครับที่ก็จะมีสายให้เลือกแบบเยอะมากๆกันเลยนะครับ ก็จะมีทั้งสายที่เป็นสายยาง แล้วก็เป็นสายหนังกันด้วยนะครับ ขอเริ่มต้นจากฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน ก็จะเป็นสาย ซี ที เอส นะครับหรือว่า Cut to Size นะฮะซึ่งนี้ก็จะเป็นสายยาง แล้วเวลาที่เราได้ปุ๊บเนี่ยคุณก็ต้องมาตัดไซส์พวกนี้เป็นการ adjust size นะครับเนี่ยพวกนี้ ซึ่งสายของ Delugs เนี่ยก็ดังมากนะที่เป็นสายยาง เพราะว่าเขาเป็น quick release เนาะทำให้คุณสามารถเปลี่ยนสายได้ง่ายมาก แล้วคุณก็เลือกได้เลยว่าอยากจะได้เป็นความยาวของ lug เนี่ยความกว้างของ lug เท่าไหร่นะครับแล้วก็อันนี้ที่ผมบอกไปว่าอันนี้คือเจ๋งมาก คือเป็นตัว deploy ของเขานะครับเนี่ยเวลาที่เราใส่ปุ๊บเนี่ยแทนที่เราจะใส่เป็นพวกหัวเข็มขัดเนาะเราก็ใช้แบบนี้เราก็หนีบกลับเข้าไปปุ๊บปุ๊บแบบนี้ง่ายมากนะครับ ก็เป็นหนึ่งในตัวที่ทำให้ Delugs เนี่ยขายดีมากนะครับ เพราะก็มีสายเยอะมากนะ มีแบบสีต่างๆเต็มไปหมดเลยเนี่ยส่วนมากก็จะไปใส่พวกกับ Tissot พี อาร์ เอ็กซ์ Cartier Santos อะไรแบบนี้นะครับเนี่ยให้ดูบรรยากาศคร่าวๆนะครับสำหรับตู้แรกตรงนี้นะครับ ขยับมาอีกตู้หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นสายของแบบ Exotic หรือว่าจะเป็น Rubberized นะครับ มาดูกัน Exotic เองเนี่ยก็จะมีพวกแบบหนังจระเข้เนาะอย่างเงี้ยเป็นจระเข้นะครับ ก็มีให้เลือกหลากหลายแบบนะ แล้วก็เป็นหนังที่มันก็จะมีพวกแบบหนังตะกรวดอะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งคุณก็เลือกได้คุณอยากจะได้เป็นลายใหญ่บริเวณที่แบบอยู่ตรงท้อง หรือคุณจะอยากได้เป็นลายเล็ก ๆ ที่อยู่บริเวณด้านข้างของตัวจระเข้นั่นเองนะฮะนี่แล้วก็จะทำเป็นเงาแบบนี้ก็ได้นะครับเห็นไหมนี่ก็จะมีความเงาเงาหน่อย ก็มีสายเลือกเยอะมาก ส่วนสายที่ผมชอบผมชอบโซนนี้ โซนจะเป็น rubberized นะครับ rubberized ก็คือว่ามันจะหน้าตาเหมือนสายหนังปกติ แต่มันทำมาจาก rubber หรือว่าทำมาจากยาง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราออกแดดเจอเหงื่อเยอะๆแบบนี้นะครับ อันนี้มันก็เป็นยางมันก็จะไม่อมเหงื่อแล้วมันก็จะไม่เหม็นนะครับ แต่เป็นไงหน้าตาเหมือนเหมือนสายหนังทั่วๆไปเลยนะครับเป็นไงสายเขามีให้เลือกเยอะมากนะครับ สีก็แบบน่ารักน่ารักเยอะมาก ส่วนนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าเป็นคล้ายๆแบบผ้าเอ่อผ้าใบอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็จะไม่อมเหงื่อเหมือนกัน ก็ feel แบบคล้ายๆยางเหมือนกันนะครับ ก็มีสีให้เลือกเยอะมาก สี Delugs เนี่ยผมชอบมากเพราะว่าเขามีสีแบบแปลกๆ อย่างนี้ ถ้าเป็นพวกสายหนังเนี่ยก็จะเริ่มประมาณสัก สามพัน กว่าบาทนะครับ สายยางก็เริ่มประมาณสัก สองถึงสามพัน ประมาณนี้เหมือนกันนะครับ เราอ้อมไปดูฝั่งนู้นด้วยฝั่งนู้นก็มีอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันมา มาดูฝั่งนี้กันนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น สายพวก Cartier Santos สีแบบเจ็บจี๊ด เนี่ยเห็นไหมคุณเลือกได้หมดเลยนะว่าคุณอยากจะทำตัว deployant ตรงนี้เป็นสีอะไรก็สีดำก็มีนะครับ เมื่อกี้เป็นสีเงินนะนี่เป็นสีดำ แล้วก็เนี่ยมีสีเงินนะครับ มีเป็นไทเทเนียมด้วย มีแบบนี้ นี่ แล้วก็ตัว หัวเข็มขัดเนี่ยก็มี หลายสีให้เลือกเลยนะครับ แล้วก็มีอันนี้ที่เป็นที่มันเจ๋งมากคือมันเป็นแบบ มันเป็นยางยืดๆอ่ะมันเป็นผ้ายืดไม่ใช่ยางสิจริงๆเขาจะมีเป็นแบบยางด้วยนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เอามาให้ดูนะฮะ แล้วก็ ผมรู้สึกว่าผมเกะกะพี่ปอนมากเลยผมขอถ่ายตรงนี้อีกตู้หนึ่งแล้วจบละ ขออนุญาตนะฮะ
ได้เดี๋ยวพี่งั้นพี่มูไปถ่าย
โอเคได้ครับขออนุญาตครับนี่พี่ปอนมาด้วยนะครับ แล้วก็คุณเคนนะครับ เจ้าของแบรนด์นะครับสายหนังวัวก็มีแบบที่จะดูแบบ rugged rugged หน่อย แบบดูด้านๆดูแบบลุยๆหน่อย หรือว่าจะเป็น nubuck suede แบบนี้ก็มีให้เลือกหมดเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหม เป็นแบบหนังกลับแบบนี้
มาเลือกเองเลยนะครับ โอเค Hi Ken. Hi, hello again.
แล้วก็เป็นพวกหนังที่มีความละเอียดละเอียดแบบนี้นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหนังมากกว่านี้นะ เดี๋ยวพามาดูฝั่งนี้แล้วกัน นี่ อันนี้ก็พวกของของ Cartier Tank นะครับ ผมชอบมาก ผมก็มีซื้อไปเหมือนกัน มีให้เลือกทั้งแบบความยาว แล้วก็ตัว ไซส์ ของ lug ด้วยนะครับ โอเค ดูนี้ดีกว่า ขออนุญาตทำดูฝั่งนี้ อันนี้คือแบบผมขอนั่งแล้วกัน อันนี้เจ๋งมากนะครับ คุณมีหนังให้เลือกเยอะมาก เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกหนังทั่วไปเนาะอันนี้ก็แบบหนังวัวนะครับ ก็จะเป็นหนังวัว ก็เป็นไง เยอะ สุดๆไปเลย มีหนังจระเข้นะครับ จระเข้ผมก็เลือกลายได้ว่าจะแบบลายใหญ่ลายเล็กอะไรแบบนี้นะครับ จะเงาจะด้านเนี่ยได้หมดเลยสีอะไรก็เพียบหมดเลยนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็ยังคงเป็น หนังวัวนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็เป็นหนังวัวสแตมป์ลาย มาสีแบบเยอะมาก แล้วก็ นี่ก็จะเป็น Alcantara หรือว่าหนังกลับ Alcantara เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน feel หนังกลับที่ใช้ในรถหรูๆเลยอะ feeling มันจะลื่นๆ นุ่มๆ ดูมีความพรีเมียมแพงๆนะครับวันนี้ แล้วก็มาฝั่งนี้ อันนี้ก็จะเป็น Epsom นะครับ Epsom ก็จะเป็นหนังที่ผมว่าหลายๆคนนะเอาไปตัดใส่พวกนาฬิกาที่เป็น dress dress แต่ว่าอยากมีความสนุกเพิ่มเติมขึ้นมานะครับนี่ก็จะเป็นแบบนี้ ให้เลือกเยอะมากนะครับ เนี่ยแล้วพอคุณมาปุ๊บเนี่ยวันนี้มันจะมีความพิเศษเพราะว่าคุณสามารถ custom ได้หมดเลยนะเนี่ยคุณอยากได้หนังสีอะไรหรือว่าจะความยาวเท่าไหร่เนี่ยความกว้างของ lug เท่าไหร่ แต่จะเจาะรูกี่รูอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เลือกด้วยว่าตัว spring bar เนี่ยบางเรือนเนี่ยก็จะเป็นตรงๆ บางเรือนก็จะเป็นโค้งๆนะครับ คุณก็มาลองดูว่านาฬิกาของคุณเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับนี่ผมหยิบให้ดูนะ มันจะเป็นแบบนี้นี่อย่างนี้นะฮะนี่เห็นไหมถ้าเกิด spring bar ที่มันโค้งก็จะเป็นแบบนี้ buckle ก็เลือกได้ หนังเนี่ยก็เลือกได้ว่าจะเป็นหนังแบบชั้นเดียวแบบนี้นะครับขออนุญาตทุกคนลองดูนะ หนังที่มันเป็นชั้นเดียวแบบนี้ก็คือว่าจะเป็นหนังฝั่งเดียว แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นหนังวัวทั่วไป แต่ว่าถ้าคุณอยากจะทำให้หนังมันเป็นหนังจระเข้สองฝั่งเลยเนี่ย ก็คือจะเป็นเอ่อเป็นหนังจระเข้ฝั่งนี้ด้วย แล้วก็ฝั่งนี้ด้วย คุณก็สามารถมา customize ที่ร้าน Gmt Watch Maison กันได้ด้วยนะครับ อ๋อผมลืมเขามี stitching กันด้วยนะครับ stitching ก็คือด้ายเห็นไหมมีให้เลือกสีแบบ ผมว่าหลายสิบสีเลยอะก็คุณก็ลองเลือกดูว่าคุณอยากจะได้ด้ายเนี่ยมันเป็นสีอะไรนะบางทีผมก็เลือกด้ายเป็นสีเดียวกันกับตัวหนังนะ หรือว่าถ้าอยากให้มีความแตกต่างหน่อยก็อาจจะทำเป็นคนละสีเนี่ยพวก exotic แบบเนี้ยมันก็มีให้เลือกเยอะมากนะครับ สวยเลย ขออนุญาตพามาฝั่งนี้แล้วกันฝั่งนี้มีให้เลือกอีก นี้เจอคุณปั้นด้วยนะครับ คุณปั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้คุณมาซื้ออะไรฮะ
เอ่อมาโดนป้ายยาอยู่ครับผม
อันไหนครับ อันไหน
เอ่อยังยังไม่รู้เลยฮะ
วันนี้เขามีให้เยอะมาก
เป็นเป็นโจทย์เปิดรอเขาแบบว่า รอรอเขาป้าย
เนี่ยมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เขามีพวกแบบหนังพวก ostrich ต่างๆมาด้วยอ่ะให้ปั้นซื้อไปเลย เดี๋ยวพี่ขอทำคลิปตรงนี้รบกวนนิดนึงนะครับ
อ๋อ
เชิญเลยเชิญเลยเชิญเลย
ได้เลยฮะ
โทษนะครับ
เอาได้ใช่เลยครับ
เนี่ยก็จะมีหนังที่เป็นเป็น ostrich นะครับ ก็จะเป็นหนังหนังนกนะฮะ หนังนก ostrich ซึ่งจะเป็นหนังที่แบบมันนุ่มแล้วก็ใส่สบายมาก มันก็จะมีหลากหลายส่วนนะ ส่วนที่มันละเอียดหน่อย หรือว่าส่วนที่มันมีความกว้างๆหน่อยแบบนี้นะนี่มีสีให้เลือกเยอะมากนะครับ นี่แหละ ก็เลยนำมาฝากกันนะครับ จริงๆเขามีเนี่ยทั้ง Epsom Nubuck นะฮะมี Waxy อะไรแบบนี้เยอะมากเลยนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแต่ละอันมันคืออะไรกันบ้าง ตรงนี้ก็พามาดูคร่าวๆแล้วกัน ถ้าเกิดสนใจก็แวะมาที่ Gmt Watch Maison นะครับ แต่ว่างานนี้น่าจะจบไปแล้วตอนคลิป on แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนพามาให้ดูคร่าวๆแล้วกัน คือเขาจะมีบูติกหลักๆอยู่ที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็ก็จะมีงานมาจากที่ไทยเนี่ยกับ Gmt Watch Maison เรื่อยๆ ใครที่สนใจก็ล่วงนะฮะ
So I just need to get the
ใครที่สนใจก็รอติดตามข่าวที่ Gmt Watch Maison ได้เลยนะครับ นี่ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกัน ใครที่ชอบสายนาฬิกาผมแนะนำว่าที่นี่มีให้เลือกหลายแบรนด์มาก ถ้าเกิดใครอยากจะลอง Delugs ก็แวะมาดูได้ ราคาเริ่มต้นแบบ สามพัน กว่าบาทนะครับ จนถึงแบบ เจ็ดพัน แปดพัน อะไรแบบนี้แล้วแต่ว่าคุณจะ customize แบบไหนนะครับ ไปกันก่อนละเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับ บ๊ายบายครับ